สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับผม พบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เช่นเคยนะครับ เอามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันครับ วันนี้นะครับจะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ วันนี้ก็จะมีเป็นราคาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ นี่ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์รูปพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ รูปหล่อพิมพ์ขี้ตาห้าชาย หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อก็จะมาในกรอบแบบนี้เลยนะครับ ท่านก็อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับ ได้มาก็อยู่ในกรอบธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะครับ ห่วงนี้ผมแกะออกไว้รอละนะครับ เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะรอแป๊บนึงนะครับ เอฟ ซี นะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ พระองค์นี้นะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ อ่า วันณะนะครับ วันณะหลวงพ่อนะครับ ก็จะออกเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ เราก็จะเห็นได้เลยนะครับ อ่า นี่เลยครับนะ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ ตาสองข้างนะครับ เบ้าตายังติดชัดนะครับ ปากยังติดนะครับ อ่า จีวรฝั่งนี้ยังติดชัดเจน นี้ก็ยังติดชัดเจนนะครับ อ่า พระนะครับ ก็จะมีร่องตะเข็บข้างนะครับเนี่ยครับ นะครับ ร่องรอยตะเข็บข้างนะครับ อ่า ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ เส้นจีวรก็ยังเห็นอยู่นะ ฝั่งนี้นะครับ เอฟ ซี นะ แต่เนื้อดูดิครับ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ อ่า ตามซอกนะครับ ตามซอกนะครับ ก็จะมีพวกขี้เหงื่อขี้ใครนะครับ ขึ้นสนิมสีเขียวนะครับนะครับ ตามซอกนะครับ มีหมดเลยนะครับ นะครับ นี่บ่งบอกถึงพระเก่าและพระธรรมชาติดีนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ในคราบเขียวๆนะครับ อ่า ส่วนองค์พระนะครับก็จะเป็นเนื้อเหลืองอมเขียวแล้วก็จะมีสนิมนะครับสนิมที่เป็นตะกันสีดำสีดำนะครับนี่ครับทั่วไปนะครับตามจุดต่างๆนะครับตามซอกนะครับ อ่า พระท่านก็จะมีตะกันสีดำนะครับคลุม เป็นพระที่สวยนะครับเป็นพระที่สวยนะครับพระที่สวยน่าใช้นะครับองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อ่าเปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มส่องกันเลยนะครับ นะครับ นะครับเห็นไหมครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ นี่ด้านข้างนี่ก็จะเป็นคราบตะกันสีดำนะครับ ซอกคอนะครับซอกคอก็จะเป็นคราบตะกันสีดำอม ในตรงนี้ก็จะเป็นสนิมเขียวๆนะครับมุมนี้นะครับมุมคอฝั่งนี้นะครับ ไล่ลงมาครับไล่ลงมานะครับนี่ดูเนื้อดิครับ เอฟ ซี นะครับเนี่ยตาจม จมูกปากติดชัดนะครับ นะครับไล่ลงมานะครับ เอฟ ซี นะครับไล่ลงมา ซอกรักแร้นะครับแห้งเลยนะครับแห้งๆ เนื้อหาแบบนี้โอ้โห มีไว้ดีแน่นอนนะครับเนื้อหาแบบนี้นะครับใครพลาดถือว่าเสียดายมากเลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับทักได้นะครับทักมาเลยนะครับ ดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานะ ดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานะครับแอดไลน์มาเลย หรือว่าโทรมาสอบถามต่อรองราคาพูดคุยราคากันได้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับด้านหลัง เนี่ยครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับโอ้โหเนื้อ อย่างกระทองผสมเลยนะครับเนื้อหานี่อย่างกระทองผสมนะครับเนี่ย แบบเนี้ยครับดูด้วยครับ เหมือนเนื้อทองผสมเนื้อทองโบราณนะครับ คนรุ่นก่อนๆเขาชอบพูดกันนะเนื้อทองผสมเนื้อทองโบราณนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีตะเข็บข้างครับเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เอฟ ซี อ่านี่เลยครับดูให้ชอบนะดูให้ชอบดูให้ชอบแล้วก็ทักมานะครับองค์นี้เปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่าไม่แน่นะครับ เอฟ ซี นะครับผมการพูดคุยนะครับพูดถูกคอพูดถูกใจอ่านะครับ ราคานะครับ เราก็ลดแบ่งปันกันได้นะครับ ทักเลยครับทักเลยนะครับถ้าชอบนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมา ดูใต้ฐานนะครับ นี่เลยครับ ใต้ฐานก็จะมีเม็ดเดือดๆนะครับนี่เป็นเม็ดเป็นเม็ด นี่เลยนะครับ อืมนี่เลยนะครับ นี่ เขาเรียกก้นมะละนะครับ องค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ เอฟ ซี ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราคาแบ่งปันเบาๆเลยนะครับ อ่าท่านใดสนใจก็ แอดไลน์หรือโทรมาสอบถามก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เนี่ยครับ เอฟ ซี นะครับ ดูดิครับ เนื้อยังกระโอ้โหเนื้อเหมือนเหมือนยังกระทองลูกบวบทองผสมเลยนะครับนะครับ นี่ครับ เปิดเบาๆนะเปิดไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ เอฟ ซี นะครับผมเปิดไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่าถ้าชอบสนใจก็รีบทักมาเลยนะครับ ทักมาพูดคุยมาต่อรองราคา ไหวไม่ไหวเท่าไหร่เราคุยกันได้นะครับ อ่านี่นะครับ โอ้โหดูสิครับ เอฟ ซี นะครับดูเนื้อหาเขาสิครับ นี่ นี่ครับสุดยอดเลยนะครับ ใต้ฐานก็เป็น ฐานผิวมะละนะครับ นะครับดูด้วยครับ เอฟ ซี นะครับดูเนื้อหาเขาด้วยครับ เก่าเลยนะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับ คุ้มสุดๆนะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆกับพระเก่าๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้เปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อ่าท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม องค์นี้เปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชาย สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ